สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 5 ตุลาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่ามีภาพขบวนรถไฟของแผนกอาวุธนิวเคลียร์ลับรัสเซียซึ่งเชื่อมโยงกับกรมที่ 12 ของกระทรวงกลาโหมรัสเซียถูกพบว่ากำลังวิ่งอยู่ภาคกลางของรัสเซียซึ่งทิศทางนั้นมุ่งหน้าสู่แนวหน้าในยูเครน โดยทางด้านสถานีโทรทัศน์ไรบาซึ่งสนับสนุนรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการเผยแพร่ภาพแสดงขบวนรถไฟคอนวอยขนาดใหญ่ที่กำลังขนยานยนต์หุ้มเกราะรุ่นพัฒนาและยุทโธปกรณ์ทางทหารอื่นๆทางด้านคอนราดมูไรกานักวิเคราะห์ทางทหารผู้เชี่ยวชาญด้านยูเครนเปิดเผยว่ากรมที่ 12 ของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนั้นเป็นผู้ควบคุมคลังแสงส่วนกลางร่วม 12 แห่งสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ ทางด้านคอนราดมูไรกานั้นยังมี บอกนะครับว่านี่เป็นความจริงที่เป็นอุปกรณ์ของกรมที่ 12 ของกระทรวงกลาโหมรัสเซียกรมนี้รับผิดชอบด้านยุทโธปกรณ์นิวเคลียร์การจัดเก็บการบำรุงรักษาและการขนส่งแล้วก็กระจายไปยังหน่วยงานอื่นเขาแสดงความคิดเห็นว่านี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณไปยังตะวันตกว่ารัสเซียนั้นกำลังยกระดับโดยอ้างถึงคำเตือนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียถึงสงครามนิวเคลียร์ที่ได้มีการพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตะวันตกหลายชาติต่างแสดงความกังวลนะครับเรื่องของการที่รัสเซียนั้นออกมาพูดถึงเรื่องของสงครามนิวเคลียร์หรือการใช้นิวเคลียร์นะครับแต่ว่าทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นก็ได้ออกมาบอกหลายครั้งนะครับว่ารัสเซียควรใช้อาวุธนิวเคลียร์ ในเรื่องของการประเมินจากประเด็นต่างๆไม่ใช่เรื่องของการใช้อารมณ์หรือว่า มีนโยบายที่ไม่ชัดเจนในเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัสเซียนั้นมีนโยบายชัดเจนเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์จะไม่ตัดสินการใช้นิวเคลียร์นั้นโดยการใช้อารมณ์อย่างเด็ดขาดสำหรับนโยบายด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียฉบับล่าสุดคือปี 2020 ระบุชัดเจนว่ารัสเซียนั้นมีสิทธิ์ในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็ต่อเมื่ออาวุธดังกล่าวหรือว่าอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงอื่นๆได้ตกเป็นเป้าหมายในการทำลายหรืออาวุธนั้นๆกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากอาวุธทั่วไปทั้งนี้เนี่ยครับก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านรามซานคาดิรอฟผู้นำสาธารณรัฐเชเชนก็ออกมาระบุนะครับว่ารัสเซียควรใช้อาวุธนิวเคลียร์อานุภาพต่ำกับยูเครนซึ่งทางด้านดมิทรี เปสคอฟว่าก็บอกนะครับว่าคนอื่นนั้นจะพูดอย่างไรแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ว่าในส่วนของทางด้านรัสเซียนั้นมีข้อกำหนดชัดเจนในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ซึ่งก็สอดคล้องกับทางด้านเบนวอลเลตรัฐมนตรีกลาโหมของอังกฤษก็ได้มีการแสดงความเห็นในการประชุมเกี่ยวกับความ เป็นไปได้ที่รัสเซียนั้นจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โดยทางด้านเบนวอลเลตนั้นก็บอกว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยไม่ต้องการที่จะใช้นิวเคลียร์ใส่ยูเครนอย่างแน่นอนและการเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเนี่ยครับมันเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะป้องปรามเรื่องของชาติตะวันตกในการที่จะสนับสนุนทางด้านยูเครนเนี่ยครับ มากกว่าดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซียนั้นยกระดับเนี่ยและก็เตรียมความพร้อมหากว่าชาติตะวันตกนั้นหรือว่านาโต้ยังคงหนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องครับ